เป็นโรคซึมเศร้าแก้ไขยังไงดี ปัญหานี้เนี่ยระบาดไปทั่วโลก ที่อาจารย์ออกมาพูดทำออนไลน์แล้วก็เปิดคอร์สสมาธิเบื้องต้นเนี่ยก็เพราะอยากช่วยเรื่องนี้ด้วย เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากอะไร รากของปัญหาเนี่ยเกิดจากการที่จิตไม่มีพลัง ทำให้พอมีอะไรมากระทบใจ เช่นถูกบูลลี่ จิตก็ล้มนอนแล้วรู้สึกพ่ายแพ้ไปเลย เพราะฉะนั้นเมื่อจิตไม่มีพลังก็แก้ตรงตัวเลย เพิ่มพลังให้กับจิต การไปรักษาด้วยวิธีการใช้ยากดประสาทหรือกดจิตไร้สำนึกเนี่ยมันมีความเสี่ยงตรงที่มันอาจจะระเบิดและทำให้ในในเวลานั้นเนี่ยเกิดอยากฆ่าตัวตายแบบคิดสั้นขึ้นมาได้เลย อาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งต้องมีคนให้กำลังใจ คนที่ไม่มีกำลังใจเนี่ยจู่ๆไปบอกว่าเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องมีกำลังใจของคนอื่นมาช่วยพยุง เช่นมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะชวนคุย ชวนไปเปลี่ยนบรรยากาศให้ออกจากความหดหู่เศร้าหมอง ใส่พลังบวกแล้วก็ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง ทำไมคนถึงชอบไปหาจิตแพทย์ เพราะจิตแพทย์เนี่ยรู้วิธีพูดให้กำลังใจ แต่กำลังใจที่ดีที่สุดมาจากคนที่รักและห่วงใยเขามากที่สุด กำลังใจจากคนรอบข้างจึงเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า สอง ออกกำลังกาย เช่นวิ่งหรือเดินเร็ว การออกกำลังกายจะช่วยสลัดกระแสหม่นหมองออกไปได้บ้าง แม้ว่าจะไม่อยากทำยังไงก็ต้องลากตัวเองออกไปให้ได้ ซึ่งช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทุรนทุราย แต่ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจิตจะรู้สึกสดชื่น แล้วก็ ค่อยๆมีพลังขึ้นมา ข้อสาม ฝึกสติและฝึกสมาธิ โดยเฉพาะสมาธิเนี่ยเป็นการเพิ่มพลังให้จิตตรงตัว สมาธิเนี่ยเป็นการปั้นกระแสจิตให้มีแรงสู้โลก ทำให้มีพลังขับเคลื่อนชีวิต ต้องฝึกแบบมีครูบาอาจารย์นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ช่วยชี้ทางและคอยเกื้อหนุน การฝึกก็คือการฝืนพลังมืดที่คอยจะกดทับให้มันแตกออก พอฝึกขึ้นมาจนมีพลังก็เหมือนคนมีกล้าม ต่อไปพอเจอเรื่องร้ายๆ ถูกบูลลี่ ก็จะไม่รู้สึกกระทบกระเทือน อีกทั้งสมาธิเนี่ยยังเกิดเป็นบุญกุศลหนุนชีวิตด้วย เวลาที่จิตรู้สึกเศร้าหมองก็จะระลึกถึงบุญกุศลนี้ให้มาช่วยพยุงชีวิต อาจารย์ส่งกำลังใจให้นะคะ ลุกขึ้นสู้ อย่ายอมแพ้ชีวิตค่ะ